วิธีการดู holo แท้เป็นยังไง วันนี้พามาดูกันครับ ซึ่งกระเป๋าชาแนลนะครับทุกใบเนี่ยจะมี holo เป็นของตัวเอง holo นะครับอย่างแรกเลยคือจะมีการ์ดกับสติกเกอร์ holo ครับ อันนี้คือการ์ดของชาแนลตัวนี้นะครับจะมีมากับกระเป๋าทุกใบไม่ว่าจะเป็นใบเล็กหรือใบใหญ่กระเป๋าสตางค์นะครับมีหมดตัวการ์ดเนี่ยจะมีเลขเห็นไหมครับจะมีเลขบอกแบบนี้ ถ้าเกิดเราเช็คกับทางช็อปชาแนลนะครับก็จะสามารถบอกได้ว่าเลข holo ใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าของรุ่นไหน อย่างตัวนี้นะครับก็คือมีการ์ดรุ่นนี้แล้วก็จะมีสติกเกอร์เป็นเลข holo แบบนี้ครับ ซึ่งเลขจะต้องตรงกับการ์ด เพื่อเป็นการระบุว่าการ์ดใบนี้เป็นของกระเป๋าใบนี้นั่นเอง เลข holo เนี่ยเขาเลิกใช้ไปแล้วตั้งแต่ holo 32 ตอนนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นเลข plate แทนครับ ซึ่งเลข plate นะครับจะเป็นแบบนี้จะอยู่ในกระเป๋ารุ่นใหม่ๆครับ ซึ่งตัว serial plate ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวอักษรผสมกับตัวภาษาอังกฤษมี 8 ตัวเหมือนตัวเลขครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษก็คือตัวที่เป็นแผ่นเหล็กอย่างนี้นะครับจะมีเฉพาะกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าถือหรือกระเป๋าสะพาย แต่ถ้าเป็นการ์ดต่างๆนะครับก็จะมีเป็นแผ่นสติกเกอร์คล้ายๆแผ่นสติกเกอร์ holo ครับแต่ว่าจะเป็น serial แบบนี้แล้ว ซึ่งเขาพัฒนาขึ้นครับ ในกรณีถ้าเกิดเราเจอการ์ดไม่ตรงกับสติกเกอร์ holo นะครับ ก็ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าการ์ดเนี่ยไม่ใช่ของกระเป๋าใบนั้นๆนั่นเองครับ แต่ว่าก็มีบางครั้งนะครับที่ทางช็อปเนี่ยเขาให้มาผิดใบ อันนี้เราก็สามารถไปส่งเคลมกับเขาได้เลยครับ